สวัสดีครับชาว Free Fire ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เกม Free Fire กับช่อง ซีดซีดนะครับผม วันนี้มาเล่นโหมดใหม่กันนะฮะที่จริงมันเป็นโหมดเก่าแต่ว่าเอามาทำใหม่อะ โหมดหัวโต โตโต หัวโตเออ เออ พอแล้วเออ <laughs> นะครับ ไปกันเลยเดี๋ยวตัดไปกันเลยนะครับ มากันแล้วนะครับในโหมดหัวโตนะฮะ ผมเป็น leader นะฮะ มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่เป็นชิ้นนะเนาะ มันใหญ่เนาะ ถ้ามีเสียงเบาก็ขออภัยครับ มาดูกันเลย มา อุ้ย เย็ด เย็ดคนอย่างเยอะอะ เดี๋ยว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  โอ้ เอ เอ็น เก้า สี่ ยิงสิบนัดโดนนัดเดียวใช่ไหมเอปืนนี้ เหมือนได้ยินข่าวลือมา <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น เก้า สี่ เอ็น เก้า สี่ เก้า สี่ผมไม่ถนัดนะครับเอ้ย เอ้ยเอ้ยนึกว่าใครโอ้ นึกว่าใครนะเพื่อน เพื่อนมายืน ทำ ยืนอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อุ้ยปืนลั่น ปืนลั่น <laughs> ปืนลั่นทุกคนปืนลั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย แพทเกบอก
เย
แรงคน
มาแล้วครับ เอาเอาเอา เอา โอ้แล้วก็จะลาสักหน่อยเอ้ยเพื่อน มันแตกอยู่ไหน
ขอดูหน่อย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน คนมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน
ว้ย
เดี๋ยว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 เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนเอ้ยนี่ไงนี่ไง ตาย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  โอ้ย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  แตกไปดิ สวย สวยเพื่อนสวยเลย อุ้ยลืมลืม เดี๋ยว เดี๋ยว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  อู้อู้ อู้อู้หัวหัวโตแล้วตอนนี้หัวโตแล้วนะ ตอนนี้หัวโตแล้วทุกคน
โอ้ยเขาจะตกแล้ว
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเพื่อนปั๊มยาก่อนระวัง มีคน
เรา
โอ้ อยู่บนบ้านอุ๊ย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 อะไรเนี่ย เพื่อนมาช่วยหน่อย ไอ้ ตายเฉยอะโอ้โห ตายยกไปครับจังหวะนี้ เพื่อนเออโดนแหละ แตก เดี๋ยวผม เกิดกลางตรงนี้เลยแล้วกันนะ กลางเลยเข้าวงด้วยเฮ้ย เพื่อนเดี๋ยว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  รอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะตายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วทำบื้ออะไรเหรอเนี่ย ได้เอเคมาตรงแบบนี้นะ เพื่อนแตกอุ้ย โอ้เพื่อนลงตรงนู้นด้วย อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย แตกเฉยเลย เดี๋ยวพวกเราแลกแยกจากนั้นไปก่อนนะ มาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ฟาร์มของแป๊บ ตรงนั้นคนโคตรเยอะเลยอ่ะทุกคนพี่คนโคตรเยอะเลยตรงนั้นอ่ะ พริกพริกหรือหัวอะไรกาเดือดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้พอกันเลย มาลงตรงบ้านเอลบ้านเอลบ้านเอลเอือ เฮ้ย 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 เออไม่ใช่ ได้ปืนยิงระเบิดนะอุ้ยแบตจะหมดแล้ว ทุกคนทุกคนทุกคนได้ปืนยิงระเบิดได้ปืนยิงระเบิด เพื่อนก็ล้มอีกเอาเพื่อนเอ๋ย เดี๋ยวไปก่อนที่สิบหกนะตอนเนี้ย เราต้องรีบทำอุ้ย อะไรวะ แบบ โห อะไรวะเนี่ย ร้อนร้อนหมอนอยู่ไหนเลยตอนนี้โอ้ร้อนมาก โป๊ปะเนี่ยเดี๋ยว เพื่อนแตกสอง เพื่อนโอ้เพื่อนไม่นะ คนนั้นก็อยู่ข้างบนเนี่ยคนนั้นอะ <laughs> อยู่ข้างบนเลย เราหัวโตแล้วพวกเราก็ต้องฟาร์มเหมือนนึง ระเบิดก่อนยัดระเบิด ยัดระเบิด ไอ้ อู้ เออเกือบแล้ว ไม่มีคน เอาเพื่อนแตก เพื่อน เพื่อนแตกเพื่อน เพื่อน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  เดี๋ยวจะเพื่อน เพื่อนเอ๋ยแตกอีกแล้วเดี๋ยว อุ้ยหัวเพื่อนโตมาก เฮ้ย นี่หัวหรืออะไรเนี่ย แตก ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน แตก อุ้ย ทำตัวเองล้มเฉยอะโดนโดนเอืออีกแล้วจะลงที่เดิม ลงที่เดิมเลย แต่คราวนี้จะดัก ดักยิงเลย ดักยิงเลยจากที่สูงดักยิงเลย จากที่สูง จากที่สูงไม่ใช่จากดักดักทุยไม่ใช่ดักที่สูงดักที่สูง อะไรครับ อะไรครับโอ้โห มองที่เดียวกับผมเหรอ ใคร ใครครับเนี่ยอะไรเนี่ย ตู้ แตกอ๋อระเบิดมือแตก เฮ้ยพันยาแป๊บพันยาแป๊บพันยาแป๊บ เคพันยาเสร็จเรียบ เสร็จเรียบเพื่อนแตกไปสอง เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง เพื่อนอุ้ย เฮดโด อุ้ย อุ้ย yes sir เอ็ด อุ้ย อะไรเนี่ย ที่เดิมเลย ที่เดิมเลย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  เดี๋ยว ดักซุ่มบนป้ายดีกว่า แต่มีคนดักซุ่มบนป้ายหลายคนแล้วนะไม่รอดเลย ตรงนู้นมีหนึ่งคนบ้าน โรงเรียนมีหนึ่งคน สอง สองสี่ห้าคนเลยอ่ะ เอา เอาเอาเอาพระพองแล้วพระพองแล้วอ่ะ เอ้ยพระพองแล้ว อี อา เอือ เอือเพื่อนเอือตายแล้วเอือ ข้างหลังไอ้เพื่อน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 ข้างหลัง อีกแล้วเหรอ โห เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน งง อะไรวะ อูเยคือใครชนะ ใคร เฮ้ย เฮ้ยที่หนึ่งเฉยอะ เฮ้ยได้ไงวะทุกคนได้ไงอะที่หนึ่งเฉยอะ โอ้ my god โอ้ได้ไงวะเนี่ย โอ้ โอเคโอเคได้อยู่นะอยู่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ bye bye ครับบูมบ๊ายบาย